Beefast เมื่อไหร่จะเปิดก็สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับผมหนึ่งนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาวิเคราะห์แล้วกันนะครับว่าสาเหตุนะครับที่ Beefast ยังไม่เปิดตัวหรือว่ายังชะลอการเปิดตัวไปอยู่นะครับมีสาเหตุอะไรกันบ้างนะครับอันนี้นะครับเป็นสาเหตุที่ผมรวบรวมข้อมูลจากความคิดเห็นส่วนตัวของผมแล้วกันนะครับไม่รู้ว่าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะครับก็ก่อนรับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่มติดตามให้ช่องของผมด้วยนะครับไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าวันนี้เพื่อนๆจะได้อะไรกันบ้างนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า Beefast นะครับทำการตลาดช่วงแรกนะครับมาดีมากเลยนะครับต้องบอกว่าดีมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเข้าทางไรเดอร์การพูดคุยกับไรเดอร์การไลฟ์สดต่างๆนะครับพูดคุยกับไรเดอร์ทุกๆอย่างนะครับคือว่าทำให้ไรเดอร์ปลื้มใจนะครับในช่วงแรกที่ผ่านมานะครับแต่หลังจากนั้นนะครับ Beefast ก็ค่อยๆจะลดทอนลดทอนแล้วก็ลดทอนด้านนี้ลงไปนะครับไม่ว่าจะเป็นแอดมินกลุ่มในกลุ่มไลน์ต่างๆของ Beefast นะครับไม่สนใจกลุ่มต่างๆเลยนะครับไม่สนใจกลุ่มไม่มาตอบไม่ว่าจะอะไรต่างๆคนสมาชิกในกลุ่มพูดคุยกันนอกเรื่องนอกลู่นอกทางที่ไม่เกี่ยวกับ Beefast ไม่มีการแบนไม่มีการตักเตือนคือว่าง่ายๆเหมือนเป็นกลุ่มร้างที่ไม่มีแอดมินเลยนะครับหรือแม้แต่เพจนะครับที่ก่อนหน้านี้นะครับก็ไลฟ์สดพูดคุยตลอดเวลานะครับกับไรเดอร์นะครับหรือแม้แต่อัปเดตข่าวสารให้ไรเดอร์ชื่นใจนะครับปัจจุบันก็ร้างนะครับแต่ว่ามีโพสต์ล่าสุดนะครับในเดือนตุลาคมนะครับทางเพจนะครับโพสต์ออกมาแล้วนะครับว่าศูนย์อบรมใกล้ที่จะเปิดแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นที่ชื่นใจหรือเปล่านะครับเพราะไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะเปิดเมื่อไหร่นะครับแล้วก็คอมเมนต์ต่างๆนานาก็เป็นคอมเมนต์ทางลบซะส่วนใหญ่เลยนะครับแต่วันนี้นะครับผมก็จะมาวิจารณ์แล้วกันนะครับว่าเออทำไมสาเหตุที่ Beefast ยังไม่เปิดเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับผมรวบรวมมาเป็นข้อๆแล้วกันนะครับก่อนที่ผมจะพาไปเนี่ยผมขอให้เพื่อนๆนะครับรบกวนคอมเมนต์หรือว่าลองวิจารณ์ค่าย Beefast กันมาหน่อยแล้วกันนะครับว่าเออในความรู้สึกของเพื่อนๆเป็นยังไงนะครับแต่ก่อนคอมเมนต์นะครับขอใช้ถ้อยคำที่สุภาพนะครับในการคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์แบบวิเคราะห์ตามแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบคนที่แบบไม่ใช่ด่ากราดหรือว่าเออด่านู่นด่านี่ด่าแบบด่าแบบเออด่าด่าด่าแบบด่าแบบไม่มีเหตุผลนะครับเราขอคอมเมนต์ที่มีเหตุผลหน่อยแล้วกันนะครับเพื่อนๆพูดยาวแล้วนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าแต่ละข้อที่ผมรวบรวมไว้มีอะไรกันบ้างนะครับเพื่อนๆข้อแรกเลยนะครับเศรษฐกิจนะครับใช่นะครับเศรษฐกิจตอนนี้ค่อนข้างที่จะซบเซานะครับต้องบอกว่าแบบนี้เลยดีกว่านะครับเพราะว่าปีนี้ปีที่ผ่านมานะครับปี สองพันยี่สิบ เนี่ยเราอยู่กับโควิดไปก็ เจ็ดแปด เดือนแล้วนะครับนี่ก็เข้าสู่เดือนที่ สิบ แล้วนะครับสำหรับปีนี้นะครับหมดกับโควิดไปครึ่งปีแล้วนะครับเศรษฐกิจก็ค่อนข้างที่จะซบเซานะครับก็อาจจะทำให้ Beefast นะครับยังไม่ตัดสินใจเปิดนะครับเพราะว่า ถ้าสมมติเรามีเงินอยู่ก้อนหนึ่งอ่ะตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีเราก็อยากจะเก็บเงินไว้นะครับยังไม่อยากจะลงทุนแบบลงทุนหนักไปนะครับเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าผลตอบรับมันจะดีสักแค่ไหนนะครับสองนะครับทุนน้อยถูกนะครับ Beefast นะครับต้องบอกว่าอย่างนี้ดีกว่าเป็นสตาร์ทอัพนะครับที่ทุนจดทะเบียนเพียงแค่ยี่สิบเอ็ดล้านบาทเองนะครับถามว่าน้อยน้อยไปหรือเปล่านะครับสำหรับการที่จะมาลงทุนธุรกิจในด้านนี้นะครับส่วนตัวผมนะผมมองว่าน้อยนะครับเพราะว่าในปัจจุบันนะครับแต่ละค่ายนะครับทุนค่อนข้างหนานะครับเพราะว่าต้องแข่งขันกันไงต้องแข่งขันกันเก็งราคาหรือว่าอะไรต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทำโปรโมชั่นมีส่วนลดให้ลูกค้าต่างๆนานานะครับหรือว่าแม้แต่ว่าแจกเงินให้ไรเดอร์โบนัสต่างๆนะครับก็ทุนน้อยเนี่ยมีส่วนนะครับเพราะว่าจะทำอะไรเนี่ยก็ค่อนข้างค่อนข้างยากนะครับไม่ว่าจะเป็นเอ้ยแจกโปรให้ลูกค้าไปเลยหรือว่าอะไรส่งฟรีทั่วไทยหรือว่าอะไรแบบนี้นะครับก็อาจจะเป็นสาเหตุหลักๆนะครับที่อาจจะทำให้ Beefast ชะลอการเปิดตัวลงไปนะครับสำหรับข้อที่สองนะครับสามนะครับมีค่ายใหม่เปิดแข่งขันค่อนข้างเยอะนะครับก็อย่างที่เราทราบกันนะครับในปัจจุบันนะครับไม่ได้มีแค่สี่ค่ายหลักนะครับที่เราเห็นนะครับไม่ว่าจะเป็น Grab Foodpanda Get นะครับชื่อเก่าชื่อ Get นะครับปัจจุบัน rebrand เป็น Gojek แล้วนะครับหรือแม้แต่ Line Man Lalamove นะครับอันนี้นะครับเป็นสี่ค่ายใหญ่ๆเลยนะครับที่อยู่ในตลาดอยู่ในตอนนี้นะครับสำหรับ Delivery นะครับนอกจากนี้นะครับยังมีค่ายใหม่ๆเปิดขึ้นมาแข่งขันกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ Beefast นะครับค่อนข้างที่จะหาช่องแทรกเข้าไปเนี่ยยากพอสมควรเลยนะครับเขาอาจจะชะลอการเปิดตัวไปนะครับเพราะว่าในในปัจจุบันนี้นะครับ Robinhood ก็กำลังจะเปิดตัวขึ้นมานะครับเพราะว่า Robinhood เนี่ยเป็นค่าย Delivery นะครับที่มีธนาคารไทยพาณิชย์อยู่เบื้องหลังนะครับหรือแม้แต่อีกแอปหนึ่งนะครับผมจำไม่ได้นะครับชื่อว่าอะไรนะครับที่กสิกรนะครับจะทำแอป Delivery เป็นของตัวเองนะครับหรือแม้แต่ True ที่มี True Ride ออกมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ Beefast นะครับก็เป็นหนึ่งค่ายเล็กๆนะครับที่หาช่องว่างแทรกเข้ามายากเหลือเกินนะครับในปัจจุบันนะครับในธุรกิจของวงการ Delivery นะครับซึ่งผมก็มองว่าเขาจะไปอยู่ตรงไหนเหมือนกันนะครับเพราะว่าปัจจุบันนะครับค่าย Delivery นะครับมีอยู่ด้วยกันหลายค่ายนะครับแต่ว่ากลุ่มเป้าหมายก็ยังเป็นเค้กก้อนเดิมนะครับผมมองว่าอาจจะไม่ได้เพิ่มขึ้นไปนะครับก็ยังมีเค้กอยู่แค่ก้อนเดียวนะครับแล้วก็มีอยู่ ห้าหก ค่ายร่วมกันไปซอยนะครับทั้งทั้งที่กลุ่มลูกค้าไม่ได้เพิ่มขึ้นหรือว่าแบบ ไม่ได้เพิ่มขึ้นเยอะขึ้นนะครับก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าเดิมๆนะครับทำให้ Beefast อาจจะ ไป หากลุ่มลูกค้าใหม่นะครับก็ตอนนี้ก็อาจจะศึกษาหรือว่าหาแนวทางอยู่นะครับอาจจะไม่ได้เปิด Delivery หรือว่าชะลอตัวนานขึ้นไปนะครับข้อที่สี่นะครับงานไม่ได้บูมเหมือนช่วงโควิดถูกนะครับงานอาจจะไม่ได้บูมเหมือนช่วงโควิดนะครับเพราะว่า Beefast นะครับเปิดตัวหรือว่าจะทำแอปเนี่ยทำหลังจากที่แบบเออสงสัยอาจจะเห็นช่วงโควิดหรือเปล่านะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจมาก่อนนะครับว่าเขามีแผนที่จะทำแอป Delivery มาก่อนโควิดหรือเปล่านะครับแต่ว่าในช่วงโควิดนะครับที่ผ่านมานะครับค่าย Delivery สี่ค่ายหลักๆนะครับกำไรเพิ่มขึ้นมามากกว่า สองถึงสาม เท่าตัวเลยนะครับทำให้คนอื่นนะครับหรือว่าค่ายอื่นๆหรือว่าคนอื่นเนี่ยอยากจะเข้ามาร่วมในกลุ่มนี้นะครับเช่นเดียวกับ Beefast นะครับถ้าผมวิเคราะห์ไม่ผิดนะครับเขาอาจจะเห็นเนี่ยว่า เออ Delivery มันแบบบูมเว้ยก็เลยเข้ามาร่วมด้วยเข้ามาแบบเข้ามาเป็นตัวหารหรือว่าเข้ามาแข่งขันหรือว่าอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่างานมันไม่ได้บูมเหมือนแต่ก่อนนะครับทำให้ช่วงเวลากลับมาสู่ในยุคปัจจุบันนะครับงานการสั่งซื้อมันอาจจะน้อยลงไปนะครับทำให้เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับอาจจะทำให้ Beefast นะครับยังไม่เปิดให้บริการนะครับข้อที่ห้านะครับแอปพลิเคชันยังไม่ดีพอนะครับก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะครับสำหรับ Beefast นะครับที่ยังไม่เปิดให้บริการนะครับเพราะว่าเวลาเราทำแอปพลิเคชันนะครับหรือว่าเราถ้าเกิดใครมีความรู้เรื่องแอปพลิเคชันผมอะไม่ค่อยมีหรอกผมมีแค่เรื่องเว็บไซต์นะครับมันก็อาจจะคล้ายๆกันนะครับเวลาเราทำแอปพลิเคชันนะครับถ้าเป็นแอปเล็กๆนะครับเราสามารถทำคนเดียวได้ทำจัดการคนเดียวได้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นแอปที่เป็นสเกลใหญ่ๆเพิ่มขึ้นมานะครับการจัดการมันค่อนข้างเยอะไหนจะ coding ต่างๆไหนจะการ error ต่างๆนะครับเวลาเราใช้งานจริงนะครับหรือเวลาเราทดลองใช้จริงๆนะครับถ้าคนเข้า user request มาเป็นแบบเป็นพันเป็นร้อยเป็นแสนคำสั่งอย่างเงี้ยเซิร์ฟเวอร์เราจะรับไหวหรือเปล่าแอปเราจะติดบั๊กตรงไหนหรือเปล่านะครับเพราะว่าพฤติกรรมคนแต่ละคนนะครับใช้งานไม่เหมือนกันนะครับไหนจะไปพะวงเรื่องแฮกเกอร์อีกนะครับซึ่งเพื่อนๆอาจจะมองว่าเป็นเรื่องไกลตัวนะครับแต่เวลาผมทำเว็บเนี่ยแฮกเกอร์เป็นเรื่องใกล้ตัวมากเลยนะครับเขาแบบสามารถเจาะข้อมูลหรือว่าเจาะเว็บเราถ้า Security เราไม่ดีพอนะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่า Beefast นะครับทำแอปพลิเคชันขึ้นมาเองหรือว่าซื้อแอปที่อื่นมานะครับก็ก็ต้องใช้เวลาพัฒนานานพอสมควรนะครับกว่าจะให้มันสมบูรณ์แบบนะครับขนาดนะครับปัจจุบันนะครับ เอส ซี บี Robinhood นะครับที่เปิดให้ทดลองใช้นะครับแล้วก็ใช้แอปร่วมกับ Skootar นะครับยังเจอปัญหาต่างๆมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นบั๊กนู่นบั๊กนี่สารพัดบั๊กนะครับก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับที่ทำให้ Beefast นะครับยังเลือกที่จะยังไม่เปิดให้บริการในเร็วๆนี้นะครับข้อที่หกนะครับ Beefast อาจจะไปโฟกัสด้านอื่นแทนนะครับถูกนะครับเพราะว่าธุรกิจ Delivery นะครับตอนนี้อย่างที่ผมบอกมีการแข่งขันค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่า Beefast มีอีกหนึ่งหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรมีอีกหนึ่ง choice นะครับที่เขามีในแอปของเขานะครับนั่นก็คือแม่บ้านนะครับเขาอาจจะไปทำการตลาดเรื่องแม่บ้านหรือว่าไปไปลุยเรื่องแม่บ้านโดยตรงนะครับไม่ได้มาเรื่องเรื่องส่งอาหารหรือส่งของครับอาจจะไปเปลี่ยนใจและเราไม่ทำ Delivery เราไม่ทำส่งอาหารแล้วเพราะว่ากำไรน้อยหรือว่าเออใช้ทุนค่อนข้างสูงนะครับเราก็เออไปทำแม่บ้านดีกว่าหรือว่าไปแบบลุยโปรเจกต์แม่บ้านดีกว่านะครับแบบเรียกแม่บ้านและแม่บ้านไปทำความสะอาดให้ถึงที่ถึงคอนโดนะครับแต่ผมก็ยังมองว่าแม่บ้านนะครับเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะทำยากนะครับเพราะว่าเราจะมั่นใจเราจะการันตีได้ยังไงว่าแม่บ้านคนนั้นจะไม่ขโมยของเราในบ้านเราแบบให้เขามาให้เขามาทำงานในบ้านเราทั้งนั้นที่เราไม่อยู่เลยเราจะไว้ใจเขาได้ยังไงนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อนนะครับถ้าเราอยากให้อีกหนึ่งคนเนี่ยไปทำความสะอาดในบ้านเรานะครับเพราะฉะนั้นนะครับการ train หรือว่าการอบรมเนี่ยก็ต้องคัดเลือกคนค่อนข้าง เยอะเลยนะครับกว่าจะเป็นแม่บ้านดีเด่น หรือว่ากว่าจะไปทำงานความสะอาดบ้านคนอื่นได้นะครับก็เขาอาจจะไม่ได้โฟกัสเรื่อง Delivery แล้วก็ได้นะครับทำให้การชะลอตัวหรือว่าการเปิดตัวของ Beefast รอต่อไปนะครับข้อที่เจ็ดนะครับ ซี อี โอ นะครับทำหลายอย่างนะครับอย่างที่เราทราบนะครับ ซี อี โอ ของเขานะครับเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะทำงานหลายอย่างเหมือนกันนะครับเขาก็เลยอาจจะไม่ได้แบบมาโฟกัส Beefast เต็มตัวหรือว่ามาใส่ใจนะครับหรือว่าอาจจะสนุกในช่วงแรกก็ได้เพราะว่าพอเข้ามาจริงๆนะแล้วนะครับอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันได้กำไรน้อยว่ะมันมันแบบมันมันไม่คุ้มกับเรานะครับอาจจะไปทำ online marketing ที่เขายังทำอยู่นะครับอาจจะง่ายกว่านะครับเพราะว่า online marketing นะครับถ้าระบบดีแล้วหรือว่าทุกๆอย่างดีแล้วอะไรคงตัวแล้วนะครับเงินมันค่อนข้างที่จะดีนะครับไม่ว่าจะทำ YouTube หรือว่าอะไรพวกนี้นะครับเพราะว่าเขาก็มีช่อง YouTube เป็นของตัวเองนะครับหรือแม้แต่เออทำแบบ marketing ที่แบบทำแบบเขาเรียกว่าอะไรผมก็ใช้คำศัพท์ไม่ค่อยถูกนะครับอ่าทำกับพวกต่างประเทศนะครับ Affiliate นู่นนี่นั่นต่างๆนะครับผมเชื่อว่า ซี อี โอ ของเขาเนี่ยทำหลายอย่างนะครับเพราะเพราะไม่งั้นอ่ะเขาไม่มาเป็น ซี อี โอ ได้หรอกนะครับแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้มาโฟกัสด้าน Beefast เต็มตัวนะครับก็อาจจะทำให้ชะลอการเปิดตัวไปนะครับก็ไม่รู้นะครับว่า Beefast จะเปิดตัวเมื่อไหร่นะครับก็ต้องรอ ซี อี โอ ของเขาไลฟ์สดอีกทีนึงนะครับเพื่อนๆก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการวิเคราะห์ข้อมูลของผมในวันนี้นะครับผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นคล้ายๆผมหรือเปล่านะครับแต่เพื่อนๆลองคอมเมนต์มาบอกแล้วกันนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับคอมเมนต์แบบสุภาพหรือว่าคอมเมนต์แบบคนที่ไม่ใช่ด่ากราดหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับแต่ต้องแสดงความเป็นห่วงแล้วกันนะครับกับพี่ๆที่ซื้อเสื้อไปนะครับหรือว่าซื้อกระเป๋าไปนะครับแล้วรองานรอมาจะหลายเดือนแล้วนะครับเพราะว่าเขาความจริงเขาจะเปิดตั้งแต่เดือนสิงหาใช่ไหมจนตอนนี้เดือนตุลาแล้วนะครับ สามสี่ เดือนแล้วนะครับยังไม่เปิดให้บริการสักทีนะครับแล้วอย่างที่ผมบอกไปนะครับพักหลังนะครับไม่ว่าจะกรุ๊ปไลน์นู่นนี่นั่นต่างๆนะครับเขาไม่ค่อยอัปเดตไม่ค่อยตอบคนไม่ค่อยแบบใส่ใจเหมือนในช่วงแรกเลยนะครับทำให้พี่ๆที่เขาซื้อเสื้อไปนะครับค่อนข้างที่จะเป็นกังวลนะครับหรือซื้อเสื้อซื้อกระเป๋าไปนะครับค่อนข้างที่จะกูถูกหลอกปะวะหรือว่าอะไรแบบนี้นะครับก็ผมอยากให้ Beefast นะครับใส่ใจเหมือนในช่วงแรกๆหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าพี่ๆไรเดอร์นะครับเขาให้ความหวังกับแอปของคุณค่อนข้างที่จะสูงเลยนะครับในช่วงแรกนะครับแต่ว่าตอนนี้มันเหมือนแบบคุณมาหลอกลวงเขาหรือเปล่านะครับพี่ๆไรเดอร์บางคนเขาคิดแบบนั้นนะครับเพราะว่าเออมาหลอกขายกระเป๋าเราหรือเปล่าวะอะไรแบบนี้นะครับชี้แจงก็แบบไม่ค่อยได้ชี้แจงเหมือนในช่วงแรกๆนะครับผมแค่เป็นอีกหนึ่งตัวแทนนะครับที่อยากจะฝากบอกถึงแอป Beefast นะครับว่าเมื่อไหร่จะเปิดนะครับก็สำหรับพี่ๆนะครับบางคนที่คิดว่าเอ้ยกำไรการขายกระเป๋านู่นนี่นั่นมันสูงนะครับผมมองว่าในกลุ่มเรานะครับที่เห็นในกลุ่มไลน์นะครับมีอยู่ประมาณ สองพัน คนใช่ไหมผมว่าประมาณ สี่ สามสิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับที่เป็นคนซื้อเสื้อซื้อกระเป๋าไปนะครับเพราะฉะนั้นนะครับกำไรอาจจะเขาอาจจะได้ได้อาจจะได้แต่อาจจะไม่ได้มากนะครับเพราะว่าเขาเปิดบริษัทอาจจะเยอะกว่าที่มานั่งขายเสื้อขายกระเป๋าอีกนะครับใช้เงินเยอะกว่านะครับก็ขอให้พี่ๆไรเดอร์นะครับใจเย็นอีกสักนิดนึงนะครับสุดท้ายแล้วนะครับก็ขอให้พี่ๆนะครับตั้งตารอไปนะครับเพราะไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเมื่อไหร่จะเปิดนะครับแล้วเราก็ ขับค่ายอื่นไปก่อนนะครับที่ยังมีให้ขับอยู่ในปัจจุบันนะครับเพราะอย่างที่ผมวิเคราะห์มานะครับอนาคตเขาอาจจะไม่ได้มาโฟกัส Delivery นะครับอาจจะไปโฟกัสแม่บ้านหรือว่าเป็นกิจกรรมอย่างอื่นแทนนะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับแต่ว่าขับค่ายอื่นไปก่อนดีกว่านะครับจนกว่าเขาจะเปิดตัวหรือว่าเขาจะมาชี้แจงอะไรแบบนี้นะครับก็ค่ายอื่นมีให้เราเลือกเยอะแยะนะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเราสามารถเลือกที่จะขับได้นะครับแต่สุดท้ายแล้วนะครับเสื้อของ Beefast นะครับผมก็ยังชอบอยู่นะครับเสื้อเขาสวยมากเลยนะครับก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับวันนี้กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่มติดตามให้ช่องของผมด้วยนะครับอย่าลืมนะครับคอมเมนต์มาบอกแล้วกันนะครับว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงนะครับ สวัสดีครับ